สวัสดีครับ วันนี้ผมจะพามาชมตัว นิสสัน ALMERA รุ่น V นะครับ ที่มาพร้อมกับชุดแต่ง MAXIMUS นะครับผม อันนี้ชุดแต่งจัดเต็มรอบคันเลยนะครับผม เดี๋ยวเรามาดูโปรโมชั่นกันนะครับว่า ใช้เงินออกรถกันเท่าไหร่ แล้วก็ชุดแต่งที่ให้มา มีแต่งอะไรมาบ้างนะครับผม สเกิร์ตด้านหน้านะครับผมจะเป็นสเกิร์ตที่เป็นสีดำนะครับ ตัดกับสีเทาสีเดียวกับตัวรถนะครับผม แล้วก็จะมีตัวสกู๊ปครอบฝากระโปรงหน้านะครับ มีสติกเกอร์เป็นลายแถบนะครับ แบบ ลาย racing นิดนึงนะครับผมตัดสีแดงนะครับ แล้วก็มีเขียน GT นะครับ ในส่วนของตัวด้านบนของกระจังหน้านะครับ มีชื่อรุ่น Almera นะครับ ติดให้ด้วยนะครับผม ตรงนี้จะเป็นวัสดุทำจากไฟเบอร์นะครับผม เป็นครอบฝากระโปรงนะครับ ในส่วนของลิ้นล่างนะครับผมจะมี ติดสติกเกอร์ GT สีแดงนะครับ ตัดด้วยตัวหนังสือสีดำนะครับ เพิ่มความดุดันมากขึ้นนะครับ สวยงามนะครับ สีดำตัดแดงเนี่ย ทีนี้เรามาดูด้านข้างกันบ้างนะครับผม ด้านข้างตัวชุดแต่งเนี่ยก็จะเป็นสีดำตัดแดงเหมือนกันนะครับ แล้วก็ มีติดตัวหนังสือรุ่นของชุดแต่งนี้คือ MAXIMUS นะครับผมติดอยู่ด้านล่างนะครับ ทีนี้เรามาดูส่วนด้านหลังกันบ้างนะครับผม ด้านหลังสเกิร์ตหลังเนี่ยจะมี diffuser ติดมาให้ด้วยนะครับ ตรงกลางนะครับ แล้วก็ จะเป็นทรงท่อคู่นะครับ แล้วก็มี ชื่อรุ่น MAXIMUS ติดมาให้ด้วยนะครับ เป็นสีแดงนะครับผมตัดกับขาวนะครับผม แล้วก็ตัวนี้จะติดสปอยเลอร์มาให้พร้อมเลยนะครับ เป็นสปอยเลอร์สีดำหรือลูกค้าจะเลือกเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ได้นะครับ สปอยเลอร์ สำหรับ นิสสัน ALMERA รุ่น V นะครับ เป็นตัวรองท็อปนะครับ ราคารถจะอยู่ที่ 609,000 บาทนะครับผม ตัวนี้เรามีโปรโมชั่นสำหรับอาชีพ ข้าราชการหรือรัฐวิสาหกิจนะครับ ออกรถไม่เสียเงินสักบาทเลยนะครับ ฟรีดาวน์หรือจะเลือกรับเป็นดอกเบี้ย 0% นะครับผมก็ได้นะครับ ในส่วนของอาชีพทั่วไปนะครับผมพนักงานหรือว่าพ่อค้าแม่ค้านะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นใช้เงินออกรถ 39,900 บาทนะครับผม ถ้ายังไงสนใจเดี๋ยวผมจะทิ้ง เป็นลิงก์ไลน์ลิงก์เพจ Facebook แล้วก็เบอร์โทรไว้ให้ด้านล่างของคลิปนะครับผม